แต่คนอยู่เพื่อนมาเนี่ย หนักเลยย้อนกันไหม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ต้อมน้อยร้อยล้านพี่น้องนะครับผม มาพบพอกันมื้อนี้นะผมแบบว่า คือได้รับคำสั่งจากแบบนิลุยพี่น้องนิลุยว่ามีความ มีความประสงค์ว่าอยากบริจาคเตียงนะครับผมคือเตียงเตียงเพิ่นนอนอยู่ในหั้นนี่นะครับผมกำลังเมียนเก็บออก เพิ่นสิเฮ็ดห้องนี้เป็นห้องออฟฟิศเป็นห้องตัดต่อไอ้ นี่แหละคลิปตัดตัดต่อให้ ไอ้ผัวผู้หญิงมาเฮ็ดงานอยู่นี่กับโอเดียวเฮ็ดงานอยู่นี่นะครับผมเฮ็ดเป็นแอดมินนะผมเป็นห้อง ส่วนตัวเดี๋ยวมาเบิ่ง การห้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ไอ้เตียงตัวนี้ก็สิไอ้เอาไปบริจาคไอ้คนอยู่บ้านเป็นเป็นญาติญาติกันนี่แหละเป็น เป็นจัดญาติกันเนาะเป็น เพื่อนเอิ้นหยังวะพ่อเฒ่าเนาะพ่อเฒ่าของน้องน้องน้องอัน
ไอ้ยิน
น้อง น้องอันแม่ต้อมแม่ต้อม
โอ้ย น้องนี่ต้อง
น้องพญาหอมเป็นพ่อเฒ่าพญาหอมเพิ่นคือ ไอ้ ป่วยป่วยติดเตียงพี่น้องป่วยแต่เพิ่นเพิ่นเป็นพื้นแต่เพิ่นบ่ค่อยมี
เออเอาออกมา
มีทรัพย์
ไว้ด้วย
บ่มีทรัพย์อันเท่าใด บ่อยากเอาเนาะใจดังซื่อๆอยู่ก็ได้
เอาเธอคือบ่ยก
จังว่าอยู่บ่ยกคือสิเก็บของออกเก็บของเมียนออกพี่น้อง
ตัวนี้มันยกไม่ได้มันมีล้อ
เอา
เอาตรงตรงมาเลย เบี้ยว
เอาว่า มันมีอันนี้ เออ กดแล้วก็ เออกด
ห่วย
เอาตัวนี้ขึ้นตัวตัวหน่อยขึ้น
หนูหนูพุกหนูหนู หนูพุก
ตัวไหนขึ้นห้องกะทิเก็บเมียนออกพี่น้องกันจัดแจงใหม่ซื้อโซฟาซื้อตัวคอมซื้อหยังมาให้มันเป็นเรียบร้อย นี่คือ
โอ้ย
นี่คือความประสงค์
หนูก็ได้เจ็บปะล่ะลูก
โอเจ็บอยู่ข้างหลังแม่บ่เห็น
ถือศอกป่ะ
คือความประสงค์นี่ด้วยเนาะเพิ่นเพิ่นก็อยากเอาออกเนี่ย
ล้มป่ะน่ะ
ล้มอยู่ที่
มันต้อง
เก็บเก็บ
มันเศร้าแล้ว
ตะแคงดิ
เก็บพวกนี้ออกก่อนเลย
เอออย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาถอยถอยออกมาก่อนอย่าพึ่ง
หายป่วยแล้วก็ ไปบริจาคนะครับผม
เดี๋ยวจะเอาไปเนี่ยเอาไปที่บ้านเฮาเดี๋ยวเดียวกันนี่แหละบ้านเดียวกันนี่แหละอยู่หน้าวัด ให้ญาติกันเราผู้เฒ่าแล้วพาลงแล้วป่วยติดเตียงกัน นี่เลยเพิ่นก็ ก็สิดีขึ้นแน่แล้วเพิ่นก็บ่อยากนอนแบบจังซี่แล้วพี่น้อง ไปใส่มาใส่ได้แน่แล้วเพิ่นก็สิเอาใส่รถมา รถมาใส่กัน
เจเอ็มฝากช่องนะเจเอ็ม ช่องอะไรครับ ฮะ
โอ้ย คักดิเหรอเว้ย ล้มอยู่บ่แอม
ล้มล้ม
ไม่หรอก
ถ้ามันต้องแต่แต่ตะแคงมันบ่
เพิ่นเอาของมาจั่งใดซั่น
มันหนักบ่เขายกได้บ่นี่ โอ้ย เอาไปเลย หักไปหลายเติบ พอ พอมันบิดอยู่นั่น
ว้า
พอต้อม พอ
อ้าว
ไม่
เดี๋ยวบอกของมันในออฟฟิศไปรวดเนาะ
ฮะ เฮ็ดมือตัวเอามือเฮ็ด จักล่ะ บ่เคยโบกรถเนาะ มีแต่เฮ็ดจังสีนะบ่เคยเฮ็ดมือเฮ็ดหยังเสีย มามา เอาไปถามแล้วเหรอบ่ให้ยีบิง อ้าวอยู่ว่าไปไม่มีการ
เห็นแล้วยังคุยเก่งเราบ่ได้ป่วย
ก็ให้ เอ้ยยายเบ่งบ่ได้ป่วย
เราพักฝืนซื่อๆเราบ่ได้ป่วยติดเตียงไหม
โอ้แล้วอันเจ็บนี่
โอ้
โอ้
ก็เอาไปให้อันผู้อัน เก็บคักๆเนาะ
หนักมาก หนัก เอาทางไหนวะ
ยกยกยกไฟนะต้อมยก
แม่ไทย
เอาทางบ่
ไฟนะต้อม
มาแม่ไทยบักลา
หางุ้มหางุ้ม
ไปจับไปจับให้ให้เราให้ให้
บักลา
แม่ถืออยู่จั่งซี้เด้อ
เออ
เออแม็กมันจับ
โอ้ยเป็นเฮ็ดเป็นอยู่
มือกล้องบ่
อย่าสั่นแห้ง
เอาจับไว้ซื่ออย่าสั่น
งุ้มลงต่ำงุ้มลง
ฮะ
มันไหน
แม่นบ่
เออคือบ่ยกรถนี่
งุ้มลงไปเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ได้ปิดเดี๋ยวให้เขาปิด
มันจะ หลบ
เบิ่งไหมแม่แม็ก
แม่แม่แม่มายังออกลูก เออจับไว้ลูก
ลองอันนั้น
เลย
สู้ไปบัน
มา
ว้าว
จับหน่อย
ทำแล้ว
ยังเอา
ถ้าเราก็ได้ถ้าเราก็
นิ่งกันนิ่งพอ
แม่เสียเนาะไปให้เพิ่นอยู่บ่แม่ แม่
นิ่งกันนิ่งพอนิ่งพอ
เสียเนาะไปให้เพิ่นบ่ บ่เพิ่นเสียอยู่ สิได้ใส่อยู่บ่
นี่แหละพี่น้องเรากำลัง
จะคือว่าไปให้เราโหลดไปหยัง
เอา
เออก็เอาไปก็เอาไป
แกไปส่งแกไปอันให้เพื่อนพี่น้องบริจาคกันญาติญาติกันอยู่บ้านเดียวกันพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันนะครับ ตอนเอาลงเอาอย่างกันเดี๋ยวเข้ามาเบิ่งของ ตอน จัดห้องพี่น้อง จัดห้องใหม่จัดอย่างใหม่เดี๋ยวเขาจะมาเบิ่งกันอีกรอบนึงพี่น้อง
ไปแอมแอมไป
เอารถใหม่ไปส่งเลยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งก่อนห้องนี้อีกรอบนึง
เมียนห้องนี้เด้อค่ะ
กสิเมียนห้องนี้ออกกสิจะเอาโต๊ะเอาหยังมาใส่พี่น้องเอาคอมเอาหยังมาใส่นะครับโซฟา
มาใส่น้ำเด้อ โซ่ความสอง
โอเคนะครับ
โซ่ค่ะ
ครับ มันมีเล็กหน่อยเนาะ
เดี๋ยวเอามาพี่ก็ได้ว่าหน้าบริษัทคลิปหน้านี่เลี้ยวๆเลย บ่ได้เกี่ยวบ่ตัดออกความ ไทยเลยนี่แหละพี่น้องฮอดบ้านแล้วนะครับผมฮอดบ้านพ่อใหญ่
บ้านนะ
เพิ่นแล้วนะครับเป็นหน้าเนาะขั้นเอิ้นดีก็เอิ้นเป็นหน้านะครับผมเป็นหน้า
บีบแต่นั่น
เดี๋ยวลงไปเอาให้บริจาคกันเลยแม็กลงไปเลยแม็ก
คุณมาไปยืน
เราต้องยับไปสักหน่อย
แม็กเดี๋ยวให้แม็กลงก่อน
ทุกคนออกแม่อ่ะ
เมื่อกี้
หอนพี่น้องหอนบ่ไหวแล้วพี่น้องอ๋อหอนหอน
ไปไหนอีกทีนึง
โอ้
เดินก็เดินคักเลย
โอ้โห หอนน้องเหรอ หอน หอนไว้พี่น้อง
ห่อนไว้พี่น้องดิ
ยายยิง ยายยิงมารับของ
แต่คนดูเพื่อนมาเนี่ย หนักก็ได้ย่อกันไหม เดี๋ยวบ่ไง
เป็นคนป่วยนะครับผม
เดี๋ยวแม่ก่อน
บ่ไงเนาะ คนนี้นอนอยู่นี่พี่น้อง
สีแกงนี่ตัว
นะครับเพิ่นก็นอน อยู่ในบ้านตลอด เขาต้องเขาต้องเออ
เอาอันเอาเอาเก้าอี้
เอาให้เพิ่นนะผมเพื่อความสบายสะดวกสบายเช็ดฉี่เช็ดเยี่ยวยังจะได้สบายเนาะ
น้อยยกไป
นะครับ
จะยกเขามากก็เพิ่นขึ้นกับตูดไปแล้วย่ายเสียงมันตูดได้
เสียงมันตูดได้ประธานจังเมียน
นั่นล่ะเอา
มันมีล้อเคลื่อนได้อยู่
หลอดเลือดอยู่
อยู่ไปใส่ก็ได้ฮอดวัดก็ได้ ฮอดวัดก็ได้
หลอดเลือดอยู่พอดีพอดีย่ายมา
อันนี้มันเลยสักก้อน
ยายย่อไว้กับไว้บาดเอาเพิ่นลงเตียงไปเงียนของหันไป
เด็กนี่มันมันเออ
เออ
ยับมา
เพื่อจะต้องให้เป็นงานก่อน
บริจาคตัว
มันหนักยก
แข้งเขา
พอดีเบง
หุ้มลงซะก่อนบ่เฮา
เนาะ
แข้งเขาแข้งเขา
แข้งแข้งจังจะล้ม
ไปว่าของมันโอ้ยรถรถรถหลานรถรถรถ
โอ้รถมังคุดแน่นอนค่ะ
แน่นอนครับแก่เตียงอยู่ได้ อายกแม่นตามห้าม
กลางเลยให้แม่เรากลางเป็นแม่
กลางไว้หันละเสียนเสียแล้วว่าก็สิแม่เราขึ้นแล้วที่ชุบเข้าไปโลดนะ น้ำเคยอยู่
ล็อกไปเลยเนี่ยมือล็อก
ประธานก็ยังล็อกล้ออันไว้
ล็อกร้อนไว้
ล็อกล้อไว้ให้แน่สิได้มันแบบได้สิได้
ห่วยกับประธานจังล็อกตัวใหญ่
พอล็อกไปกับเคลื่อนมันเป็นอีกแล้วประจำเพชรล็อกไปอยู่ปงเซอยู่ของอยู่แล้วจังล็อกเอง คือตอนนี้มันบอกให้ซุกไปใส่ก็ได้ บัดเจ้าอยู่ที่เจ้าต้องเหยียบก๊อบลงซื้อนี่เอาตีเหยียบนี่น้ำดำ
นี่เราล็อกหลอด
นี่เราเนี่ยลูกได้ก็ยุ่งไปเลยนี่
นี่แนวงุ้มรอด
นี่ ยุ่งรถ
โอ้แม่มาอาบน้ำสิบ่ดีบ่ล่ะ
มันออก
เราจะเฮ็ดยังเราเฮ็ดเราจะเฮ็ด
มันโมหลมประตู
โอ้ยอยากได้อยู่มาอาบน้ำที่เราให้สิบ่หนาวเนาะ
ทุกประตูเฮ็ดไหมให้ได้
ประตูเห็นไหมท่านอยากสู้ออกมา
ที่แบบตุ้ยไงดิ
เราวงกบไหม
หมุนตัวขอกตัวขอกเออเนาะ หมุนนี่มันถือข้าง
อีพ่อน่ะเด้
ไม่ใช่กลาง
แม่นขอก
มามานี่ยายมามานี่
ยายมานี่มานี่
ค่อยสอนไปที่ปั๊บเตียงนี่
เออรู้จักอยู่อันนี้คือคือเสียงโรงพยาบาล
เออพี่จะลงผ่านประตูยางเลย
อันนี้ที่ทั้งหัวขึ้น
แม่แม่นปั๊บเอาขึ้นโรงพยาบาลที่สามปรับระดับระดับมันแหละปั๊บเลย อันนี้ก็ ไปตากแดดซักไม่อันนี้ก็ ไม่ไม่ แค่แต่ก็ซื้อปลาปูไม่ก็ได้แต่
ขอบคุณมากมาก
ก็ซื้อไม่กับแพง หลายหมื่น
เดี๋ยวเราไปอาบน้ำเจอทีแรก
เออเจ้าคนเมื่อคืนเจ้าก็จังอยู่เข้าไปมันร้อน
นี่แหละก็พ่อใหญ่เพิ่นพี่น้องพ่อใหญ่เพิ่นก็ นอนอยู่นี่เนาะ ก็ อำนวยสะดวกสบายอีกขึ้นอีกขั้นตอนหนึง ว้าวกลับบ้านเพื่อนเลยตอนตัว
แล้วมาที่ขึ้นนอนเนี่ย
นุ่งดีขึ้นแท้ อันเพิ่นพักเพื่อนซื้อผ้าตัดซื้อตอนนี้คือเพิ่นติดเตียงนอนอยู่บ้านบ่ได้ไปไสฮะ จะผิดคลิปแต่เขาจะผิดอยู่นี่ตอนนี้เฮ้ยเขาไปไทยอันตอนล่วงของอีกรอบนึงก็ได้ ตัดเลยก็ได้ ครับ นี่นะพี่น้องตอนนี้คือกำลัง สั่งของมาลงนะครับ สั่งโซฟาสั่งของมาลงนะครับ อันนี้ก็ สั่งออกไปแล้วนะผมคือเอามาลงหรือไม่นะครับเอามาลงใหม่นะครับผม
อันอันนั้นก็ได้
อย่างนอกทางไหนคุยกันนะ
กลับเอา
ครับ ในห้องนี้ครับ คือจัด มาส่งพี่น้องใหม่ โต๊ะคอมโต๊ะอะไรโซฟงโซฟาพี่น้องเอาลงเป็นกิจลักษณะนะครับ เป็นกิจลักษณะ คือเป็นออฟฟิศโดยตรงพี่น้องเป็น
เอาลงนี่แหละ
เอาอันนี้ออกเอาอันนี้ออก
พี่ขึ้นกัน เอาทางนี้ตัวเขาก่อนนี่ เอาทางนี้ตัวเขาเขาก่อน นี่
อ๋อลงข้างนอกนี่ล่ะไปทางนี้ได้อยู่
แม่นี่ครับมาไหมของหัวตัวนี้ตัวเขาก่อน
เอาลง เอา ไม่ยกเลยนี่ เออไปเออ
เขาพิษทา แต่ว่าส่งทุกวันนะครับนี่ <laughs>
เอาไปมุมผีแล้วจ้ะ มุมทั้งผี
มุ่งหัดมา
เอาขาออกเอาไปเอาขาออกให้เพื่อนแล้ว หญิงหญิง งั้นจะเอาไว้มุมนั่นเหรอ
ถามแม่ก็สั่งยังแนวเข้ามาเลยนี่นี่ลุย
ตัวนั้นเป็นตัวใหญ่มันบอจ้านั่น
คน
บอบอ
โอ้โอ้ย
ตัวนั้น
ไทยไทยต่อจาก
บอหมุนไหม
เอาเตียงไปส่ง ครับผมพี่น้องก็เป็นจิตจาลักษณะเนาะคนนี้ลุยก็ เพิ่นก็ได้ เป็นออฟฟิศ
ปักมา
เป็นออฟฟิศโดยตรงพี่น้องเป็นเอ่อยังกับโต๊ะทำงานโดยตรงก็จะมี ไอโซฟามีอะไรเรียบร้อยพี่น้องเป็นจิตจาลักษณะพี่น้องคนเข้ามาแล้วนะครับผม คนเข้ามาแล้วเป็นโต๊ะทำงาน
ตัวนั้น
โต๊ะตัดงานโต๊ะทำงานเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องหลังจากเอาเตียงคนป่วยออกเนาะ หลังจากเอาเตียงคนป่วยออกเป็นจิตจาลักษณะแล้วก็เป็นมีที่ทำงานพี่น้องมีหมองนางนะครับผมกว้างขวาง
ไม่มี
นะครับ
ป่วยแล้วนะครับ
เอามาใส่ซุป
เอาเตียงคนป่วยออกพี่น้องไม่ป่วยแล้ว ไม่ป่วยแล้วเป็นที่ทำงาน นะครับผม นี่บอกแอดมินไหม
เธอเดียวไว้
แอดมิน
ต่อนะครับ
เอาไปหา
เจ๊
ครับ
เนี่ยครับ
พร้อมพร้อมพร้อม
นี่คือพนักงานใหม่พี่น้อง
พร้อมเรียน
คือผัวผัวพี่หญิง นะครับผม
มีหูปากอยู่นั่นไต่น่ะ
ก็ เสียอ้วนด้วยนะครับผมเสียอ้วนเดี๋ยว
ว่าเรียนทั้งหมด
เอาแม่น
อันนี้ก็เป็นผู้นี่แหละผู้ผู้ตัดตอนนี้ก็ คนนี้พี่น้องตัดตัดตอนนี้ก็คือคนนี้แหละ
สวัสดีครับ
ร้อยล้านนี่นี่ร้อยล้านนี่นี่นี่แหละพี่น้องผู้อยู่อยู่ผู้อยู่เบื้องหลังการถ่ายทำตอนนี้ตัดตัดถ่ายตอนนี้
การพื้นฐานพี่น้องเดี๋ยวนี่เพื่อจะเอา
สอนว่า
ทีมงานมาฝึกหัดให้เราเราก็จะเนาะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
แม่พ่อสอนว่า
เออเดี๋ยวให้ปากเจ้า
หญิงเอาหญิง
เอาสร้างมาใส่อีกนี่สร้างนี่ไหม
เมียโปตั้งแต่พี่เมียโป
ฮะ
สร้างลูกโป
สร้างมาใส่ไม่ต่อยังไงเนี่ยสร้างสร้างมาใส่ต่อมือให้เนี่ย
ครับ
สร้างอาวุโสผู้อาวุโสเลย
โอ้สร้างมาใส่มาต่อให้เนี่ย
สั่งมาแต่มันดานมันดานบันดาลมาละ
สร้างมาบันดาลพี่น้อง มาต่อปากต่อยังให้ลูกไผ่เพิ่น
เอาเด้เข้าไปได้บ่
ก็หูหน่อย
กดรถกดรถ
เป็นอย่างเงี้ยป้ากระต่อปากต่อยังบอก
แม่จังบ่เก็ตอะ
นี่แหละ นี่ด้วยสัมภาษณ์หน่อยครับ คุณคิดยังไงเอาเตียงออกแล้วเอานี่บุคคลมาใส่ยังไงยังไงยังไง แปลน
กับปกติจะเฮ็ดเป็นออฟฟิศอยู่แล้วบ้านเจ้าของกับมาป่วยก่อน ก็เลยได้เป็นห้องพักฟื้นเจ้าของ แต่ตอนนี้เศร้าแล้ว
เลยเอาไปบริจาค
ก็เลยเอาไปบริจาคให้คุณตานะคะที่ซึ่งที่นิลุยนะเคยไปถ่ายคลิปเอาของไปบริจาคแล้วมื้อนี้ก็เลยเอาเตียงไปบริจาคให้เพิ่น ทำบุญต่ออายุเจ้าของ บ่อยากเห็นเตียงบ่อยากเห็นหยังอีกพี่น้องก็เลยแบบว่าอยากทำบุญแล้วก็อยากทำงานเต็มที่จังซี่นะกะพี่น้องก็เป็นห่วงอยู่คือทำงานเร็วแท้ กะ หายแล้วนะคะ ก็จะทำเท่าที่ทำได้นะคะ
แผนที่วางไว้นี่คือ อยากทำให้
เอาอันนี้คือสูงมาก
อ๋อก็ยังว่าผู้ว่าเวียดว่า
เดี๋ยวค่อยติดอีก ย่อย
จะเป็นหยังจะบ่เฮ็ดแบบติดแล้ววะตูดค่อมตกเลยแล้ววะ
เอากาวสองหน้ามากอะไรเด้
เออพ่อเวียดเราสิเอาเก่าซองหามาติดมือ
นี่ลุยแผนนี้หมายความว่าจะทำงานน้อยลงใช่ไหม
แมนสิให้พี่อ้ายกับพี่สาวเฮ็ด
จะจะไม่ทำ อืมนี่นะคือ
หลายขึ้นก็เจ้าของจะเฮ็ดน้อยลง
นะพี่น้องคือ
เอามันได้เสียบปลั๊กน้ำอยู่บ่ทั้งนั้น
อยากทำงานให้ให้พี่เคยนะผมให้พี่เคยพี่ไอ้ายเฮ็ดแท่นนะผมทำงานน้อยลงเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละคือ เอาเตียงคนป่วยออกแล้วคือเอาขนของเข้ามาใหม่พี่น้อง
จากกระต่อไม่นี่ปลั๊ก
โอเค
เสียบเสียบแล้วก็เปิดคอม
ครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะก็สมสมมาพาควรแล้วเนาะพี่น้องเนาะสมมาพาควรแล้วก็หลายเติบแล้วนะครับผมก็สิจบ ไว้สมิสกรพี่น้องก็สิต่อปากต่อคอมต่อหยังให้เรียบร้อยนะครับพี่น้องเนาะก็สิ
โอ้มันตั้งจังซี่เนี่ยน้อง
ถ่ายพี่น้องเบิ่งซ้ำนี้ก่อน
มันตั้ง
เสียบลงเลย
นะครับผม
เขาเสียบลงมันก็ลงเองมาได้สมุน
คือ ถ่ายพี่น้องลงซ้ำนี้ซะก่อนก็เสียงดังเล็กน้อยพี่น้องรบกวน ขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะคือต่างคนต่างทำงานพี่น้องขอโทษขออภัยเสียงดังนะครับเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ที่จบไปสมิสก่อนพี่น้องถ่ายให้พี่น้องเบิ่งสมิสก่อนเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้จบเอ้สมินี้ก่อนพี่น้องขอบคุณและสวัสดีครับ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  สวัสดีครับนี่ด้วย
สวัสดีค่ะ